ก็สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มีอัปเดตใหญ่นะ แล้วก็จะมีอะไรแจกหรือว่ามีของอะไรที่มาใหม่ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ เข้าเกมมาก็เช่นเคยให้ดาวน์โหลด นี่นี่ก็จะเป็นแพ็คที่เข้ามาใหม่หลังอัปเดตวันนี้นะ แล้วก็ล็อกอิน แล้วก็สุ่มฟรีหนึ่งครั้ง แล้วก็ดับ รับทุยรับดาว แล้วก็รับของ รับดาว รับของอะไรที่แจกฟรีกันเลย ปึ๊บ โอเค แรกก็จะไปเปิดแพ็คที่มันให้เปิดฟรีนะ แพ็คจากนาโปลี โอเค นี่ใช่ แพ็คจากนาโปลีนะ เดี๋ยวจะมาเปิดใช้สูตร กดแตะสองครั้งแล้วก็สุ่ม เดี๋ยวจะกดกันเลย ฟึบ ฟึบ สองครั้ง แล้วก็สุ่ม ฟึบ ไม่ได้ น่าจะเป็นทางฝั่งอิตาลี แล้วก็ได้สามดาว โอเค ไม่ไหว ไม่ไหว เราก็ไม่ได้โชคดีเหมือนแต่ก่อนเลยนะ สุ่มครั้งเดียวได้ จะมาดูว่ามีแพ็คอะไรที่เข้ามาใหม่ น่าจะที่อันแรกเอาดาวไปแลกเนี่ย เนี่ยแพ็คไทยก็มีอะไรเนี่ย ไทยแลนด์ก็มี แล้วก็น่าจะไม่เยอะนะนะ น่าจะเป็นสี่ดาวอ่ะ หนึ่งดาว สองดาวอะไรอย่างเงี้ย แพ็คนี้ก็จะเป็นห้าดาว สี่ดาว ตอนนี้ดาวผมมันยังไม่พอนะ ว่ามีอีเวนต์อะไรที่มาใหม่บ้าง ผมว่าน่าจะไม่มีแล้วแหละ อีเวนต์นี่ไง ไม่มี มาดูตรงนี้ก่อน ปึ๊บ นี่เป็นกิจกรรมนาโปลีนะ เล่นได้แล้วก็สุ่มฟรีหนึ่งครั้ง ว่าน่าจะไม่มีอะไรเลยนะ น่าจะเป็นอันเดิมอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง นี่ก็กิจกรรมทอง น่าจะไม่มีอะไรเลยนะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมก็จะมาแจกแผน น่าจะเป็นวัน วันเสาร์ประมาณเนี้ย เดี๋ยวนี่ก็เป็นนักเตะที่ให้แลกมาใหม่นะ ทีมบาร์ซ่ากองหลัง ปีกขวา น่าจะยืน อาร์ บี ซี บี ได้นะ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว มีแค่ตัวเดียว เดี๋ยววันเสาร์ผมก็จะมาอัปเดตว่ามีแผนอะไรที่เข้ามาใหม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องลากันตรงนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า